ว่าอยู่ไสละคนอยู่เฮือนอยู่ซ่านวะนี่ โอ้ยว่าจะลงมาเบิ่งหมูได้พี่น้องไอ้พามาเบิ่งหมูได้คลิปนี่ สวัสดีสวัสดีเอามาหยังอีกวันนี่มาแต่ไสละคนป่านี่เฮ้ยมาแต่ไสนี่เฮ้ยมาแต่ <laughs> ไปเบิ่งหมูมาเฮ้ยเบิ่งหมูป่ะ จ้า มาเบิ่งหมูได้อนี่ มื้อแรงได้ยินว่าสิ กินหมูว่าซั่น แล้วลงมาเบิ่งหมูนำซะเด้แต่ว่ามาเห็นแต่งัวบาดนี่โอ้นี่บ่เฟื่องแกมาเมื่อวานทำไมมันกินแหละ
ว้ายของสดๆเนาะ
เอาแน่นอนได้ป่ะ
สดๆได้ดิ
แกเฟื่องมาปุ๊บให้กินปั๊บเลยตัวนี้
แม่น
ว่างัวเจ้าจักตัวนี่2 4 6 8
จอยจอยพลังก็ไป
2 4 6 8 9ตัวป่ะจ้า
เก้าโต
9ตัวเนาะโอ้ของข่อย
ตัว10ตัวเถาไป
10ตัวของข่อย10ตัวลื่นกันตัวเดียวนึงตัวนี้
เดี๋ยว 10 กัน
พาดตัวแต่ว่างัวเจ้าใหญ่กว่างัวข่อยอยู่
เขาพอเถาไปเลี้ยงตัวนึง
ว่า เมื่อแรกเขาได้ยินว่าสุเรว่าอยากกินหมูว่าสันเซฟไม่แน่เด้เมื่อวานแกเฟื่องมาคำก็เลยบ่ได้ดิ
เพิ่นได้หนึ่งตัว
ไปเคยไปบังหมู
เพิ่นไปธกส
เออก็จังว่านี่ละก็เลยย่างมาหา มาถ่ายคลิปหมูพี่น้องมาก่อนหมูอัน จ้าเพิ่นเลี้ยงไว้หมูหยังก็หมูปลา
ปลา
หมูไล่เนาะ
แม่นหมูลาย
หมูไล่หมูหลังไล่
หมูป่าเลือดผสมบอกเข้ามา
โอ้งัวเจ้าเขาก็บ่ได้มาเยี่ยมยามเมืองจังเทื่อมานี่ลงมา
ครับ
คัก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 หูอยู่ได้ล่ะเนาะ
ไปบ่มีแตะหมองไปปล่อยนี่แหละ
หูอยู่หูอยู่ นี่แหละนะปล่อยไปให้หน้าคือข่อยนี่แหละนี่ปล่อยไปรถไหนให้หน้านี่ ไปเบิ่งหมูก่อนมีจักตัวก่อนอยู่ในคอก
ที่
สี่ตัววะติ มาไปน้องมาเบิ่งลูกหมูป่า กับบ่แม่นลูกบ่นกใหญ่แล้วล่ะ นี่เด้ให้หน้านี่ก็จะเอามาได้ตัวนี้
แม่นก็ออกจากหันแล้ว
อันไล่ออกมาได้ตัวนี้
ก็ได้ย่าง
วันวันนะหมูวันหมูหมูหมู มาเด้อมาเด้อหมูเด้อ เออ โอ้ยเฟื่องคนมาเมื่อวานมาตั้งได้เลี้ยงไว้อยู่ตัวนี้ โอ้ขี่ยางสุเละไหม กินมาหอดไปเลยขี่ยางไหม นี่บ่โอ้ นี่ได้บนเตรียมหมองเสียวเฟื่องเข้ามาได้นี่ลง นี่ปูไม่ปูยังเลยดิ โอ้พอดีกินตัวนี้อัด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  อัดอัดอัด
โอ้ยบอกว่าพอดียินโป๊บเลย
<laughs> พอดีพอดี
จวดใจเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมัน
เพิ่นว่าสิเลี้ยงใส่ปีใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า เลี้ยงไว้จักหน่อยปีใหม่มีอัน ฮอดงานฮอดการเพราะว่าหมูลักษณะนี้เลี้ยงไว้บ่เกิน 2-3 เดือนก็ขายได้พี่น้องเพราะว่าเป็นหมูระยะสั้น เป็นหลันพันธุ์ หมูผสมหมูป่า นะครับซื้อมาแต่น้อยๆเนี่ยก็สิตัวประมาณ 500-600นะครับตัวออกจากท้องแม่มาได้ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์เขาเจ้าสิขายอยู่ประมาณ600-700 500-600ประมาณนี้ แต่ว่าคันรุ่นนี้มันก็ตกไปพันกว่าแล้วพี่น้อง คันซ้ำนี่ นะครับบัดนี้ปีใหม่คนมาบ้านมาหยังก็จะได้หมูไปเฮ็ดสู่ครอบครัวกินกันมาเอา ส่วนมากกันเลี้ยงเอาไว้ประมาณ 4-5 ตัวบ่เกินนี่ล่ะก็เลี้ยงไว้หลายมันก็เบิ่งแย่งมันบ่ถึง เพราะว่าหมูลักษณะนี้คือหมูเป็นหมูระยะสั้น เลี้ยงไวขายไววันซะ คันอันหมูฟาร์มขาวๆตัวขาวๆนั่นอันตัวนั้นมันต้องใส่เวลาโดน
มันไปสิไปพ่อปีใหม่
เอาเขาจองไว้ดิเขาเงินมาใส่ไว้แล้วไหมเออ
จองไว้เบิดบ่
เขาใส่แต่ว่ายังตัวนึงแต่ว่ามาคุยกันเนี่ยยังตัวนึงสิย่องหมูแรงเนี่ยยังว่า
เสียสัตว์
แต่3ตัวน่ะเขาจองแล้ว
บ่พอสัก
เขาใส่เงินไว้แล้ว3ตัวนั่น นี่แน่หมูตัวนี้เนี่ยบ่เอานี่ <laughs> ตัวนี้บ่ได้บ่หมูตัวนี้มา เอาเฟื่องไม่ให้มันกินเลยบ่เฟื่องเก่าก็บ่ให้กินก่อน
แอนเครื่องใหม่เลย สด
โอ้เอาสัน
เมื่อไหร่มันอันนั้นจะเอาเครื่อง
นี่ล่ะพี่น้องหมู บ้านเฮาบ้านนอกบ้านหน้าเฮานะครับผู้ลางคนมันก็เลี้ยงไว้พอแต่ได้ ยามเทศกาล
มันเอามันน้อยโพด
มาได้เบิดปีใหม่ปุ๊บ สมมุติว่าอันขายเอาเบิดแล้วนะ4ตัวนี่เนาะฮอดปีใหม่ บัดนี้หลังปีใหม่ไปสิเอาใส่สงกรานต์บัดนี้ประมาณ3เดือน ก็ไปเอามาใหม่ นะครับหมูลักษณะซ้ำนี่ก็บ่เกินประมาณ2เดือนกว่าฮอด3 เดือน
แกไปใส่ล่ะ
นะครับออกจากท้องพ่อท้องแม่มากก็สิประมาณนี้ อันนี้คือระยะเวลาประมาณ3เดือน จะได้ตัวขนาดนี้พี่น้อง
ที่รับแม่
นะครับ หมูแบบเลี้ยงง่ายขายไวนะครับ สิประมาณนี้ แต่ก็สิเปลืองห้ำในจักหน่อยคือว่าละบ้านเฮาเงินซื้อห้ำซื้อหยังก็แพงซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย เทิงห้ำเทิงเข้าไปก็แพงสันได้หมูก็ดี นะครับบ่คุ้มดอกคันแม่นเลี้ยงขายก็บ่คุ้มเพราะว่า นี่คือจังสิตัวนึงก็ตกไป1,000กว่าบาทประมาณ 1,300 1,400นะครับ ซื้อมาก็600แล้ว นะครับคันแม่นขายก็3เดือนเนาะได้กำไรตัวละ800สมมติว่าบาดได้ค่าเพิ่นกินเด้บาดนี่เทิงห้ำเทิงข้าวปลายเทิงเศษอาหารเทิงอันนั้นอันนี้ นะครับเปลืองเทิงมีเวลาดูแลอีกจังซี่นะพี่น้อง มันกัดบ่คุ้มคันสิเว้าเรื่องคุ้มบ่คุ้มดอกนะครับ นะหมูแนวนี้แต่ว่าขัดหมูคอกหมูอันใหญ่หมูฟาร์มเขาเจ้าอีหลีนะมันคนละอย่าง นะครับ อันนี้ก็ดีได้บ่มีกินขี้กินหยังพี่น้องย่างเข้ามาเนี่ยครับบ่ทันได้กินขี้กินหยังอยู่ยังก็โอเคอยู่ นะครับ คันเป็นหมูฟาร์มหมูหยังนะโอ้ยเข้ามาซ้ำนี่เหม็นครับทีบเลยเด้พี่น้องเลย นะครับ เอาเดี๋ยวคุยกันเบิ่งมื้อแลงสิได้กินบ่ ว่าสิหารกันซะเด้เพิ่นว่ายังตัวนึงนี่ล่ะ เขาเอาแล้ว3ตัวว่าซั่นเขาสิว่าเฮ็ดปีใหม่ บ้านนี้ก็เลยว่าสุเละเพิ่นอยากกิน จีหมูว่าซั่นก็เลยว่าเอาคุยกันเบิ่งมื้อแลงเพิ่นสิว่าจังได นะครับสิออกกันบุละ200-300นี่ล่ะพอได้ จีกินนะครับ นี่ละบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องนะครับเลี้ยงไว้เพราะเป็นอาหารซ้ำเป็ดไก่นี่ล่ะเป็ดไก่กัดไปถามซื้อเพิ่นกัด ตัวนึงก็200-300นะครับเป็ดไก่ก็ดี ลาบเป็ดบ่จังซี่ก็ไปถามเพิ่นหมูน้อยก็คือกันพี่น้องบ้านเฮาเนาะ แต่ผู้เขาเจ้า อยู่ในเมืองในซ่านเขาเจ้าก็สิบ่ได้คือเฮาละเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ แนวมันเคยกินมาซั่นซะ นะครับ คนละคนก็สิว่าโอ้ยหมูน้อยก็กินมันบ่ว่าสิบ่แม่นเด้อครับเด้อมันเป็นน้ำพันธุ์มัน นะครับหมูซุ่มนี่มันเลี้ยงใหญ่มากอะหนังหยาบซื่อๆ ถ้าตกเป็นปี2ปีไปแล้วก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมันสิเป็นหยาบ มันสิกินยาก นะครับแต่ว่ากันหุ่นซ้ำนี่พอดีนะครับมันสิตกไปตัวบ้าน1,400 1,500นี่แหละนี่คันตัวใหญ่ๆคือจังตัวนี้ก็สิประมาณ1,500นะครับตัวหน่อยก็สิ1,400สิไล่ลงมา ราคาประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับพอได้จวดจ้าดกันสะดอกว่าเอ้าเดี๋ยวมาล่วงมาเลี้ยง นะครับเป็นจังได ถาสุเละถาเชฟไหม นะครับเพราะว่าอันหมูท่านอ๋องเพิ่นเลี้ยงไว้เนี่ยจ่าอ๋องเพิ่นเลี้ยงไว้ เมื่อวานนี่ก็เอาเฟื่องมาลงให้เพิ่นก็เลยคุยกันเรื่องหมูนี่แหละมื้อนี้ก็เลยลงมาเบิ่งน้ำเพิ่น นะครับ <coughs> ห่วยไก่แม่ลูกอ่อนมาแต่ไสนี่ กุ๊ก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  นี่เฟื่องขนมาเมื่อวานนี่พี่น้องนะครับ อันนี้มันลานยางสุเละเพิ่นนะครับหมองนี่เพิ่นหมองพักขี่ยางเพิ่นเพิ่นก็ เอารถหกล้อ เอารถปิกอัพถอยมาไว้นี่บัดนี้ก็เอาหกล้อมาขึ้นไปขายก็ขึ้นไปขายทั้งมุกดาหารพุ่นละ นะครับเพราะว่ามันมีโรงรับซื้ออยู่ นะครับก็รับซื้อน้ำสวนมานี่แหละครับในสวนยางสวนหยางนี่ เพิ่นก็รับซื้อมาแล้วครับเพิ่นก็จังอัน มาถอยมากองกันไว้นี่บาดยามนั้นก็กาว่าได้รถหกล้อหนึงแล้วเพิ่นก็แก้ไปขาย นี่นะครับ สุเละเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนาะเป็นธุรกิจของเพิ่น ส่วนในหน้าสาโทนี่ก็ของสุเละเบิดล่ะนี่ตัวนี้ กับของเชฟใหม่ นะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเชฟใหม่กับอัน สุเละ ก็หน้าคนละฝั่งนะครับ ก็ให้คนเฮ็ดเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกซุมื้อนี่ โอ้เฟื่องก็เต็มเอียดเลยทั้งนี้ ฮะไปไสล่ะบักนรงค์ โอ้ไปอาลาดแล้ว ได้ยินแต่เสียงรถ ลงมาเบิ่งหมูครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูสะดอก นะครับ แล้วมื้อแลงจะตกลงกันเป็นจังไดสิเป็นตาได้กินบ่ เป็นตาได้ยำบ่ <laughs> จังว่ากันเนาะ นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้แล้วใส่ละหมูอ้วนไปใส่หมูอ้วนว่างั้นอุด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  ว้าย <laughs> หมูอ้วนอุดอุด หมูอ้วนเลี้ยงงัวบ่หมูอ้วน หมูอ้วนอุดอุดเลี้ยงงัวบ่
อะไรอมอะไร อย่าอมอย่าอม
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้แล้วเดี๋ยวมื้อแลงจังว่ากันเฮาจวดจวดคือเก่ากับพี่น้องครับ